สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนิรวรรณปัญญานนท์ค่ะ
ดิฉันนางสาวมณิดาปรบประนามค่ะ
ดิฉันนะคะนางสาววิรันพัฒน์ จันศักดิ์ศรีค่ะ
และดิฉันนางสาวอุบลคันธามาศ
ดิฉันนางสาวสุชนาถเป็นสุนทร วันนี้จะมาแนะนำหวายให้ทุกคนดูกันค่ะ นี่ก็คือต้นหวายที่เราจะมารีวิวกันนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ทราบชนิดของมันเหมือนกัน ชนิดของหวายเนี่ยมีมากมายนะคะ เราจะมาแนะนำชนิดของหวายให้ทุกคนฟังสัก5ชนิดกันค่ะ ชนิดแรกหวายแดง ชนิดที่2หวายเจี้ยน ชนิดที่3หวายขี้ไก่ และชนิดที่4หวายข้อดำ หวายขี้ผึ้ง ก็จะมีหวายอยู่หลากหลายชนิดเลยนะคะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาบอกประโยชน์ของต้นหวายให้ทุกคนได้รู้กันค่ะ นั่นก็คือ1ลำต้นเราจะเอามาจักสานเป็น เฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็คือโต๊ะมานั่งค่ะ และประโยชน์อย่างที่2นะคะ ก็คือนำมาจักสานเป็นเครื่องเรือนเครื่องใช้ นั่นก็คือตะกร้าถาดหมวกเป็นต้นนะคะ ค่ะ และประโยชน์อย่างที่3นะคะ เราจะใช้มาเป็นเครื่องจักสานในการก่อสร้างนะคะ นั่นก็คือฝาผนังหน้าต่าง
คะลำต้นที่แก่จัดหรือว่าเป็นเส้นเนี่ยนะคะ สามารถนำไปตากแดดนะคะ ซึ่งนำมาทำเป็นเชือกอะค่ะ แล้วก็สามารถเอาไปคล้องโคคล้องช้างหรือว่ามัดของค่ะ เป็นยอดอ่อนดอกอ่อนแล้วก็หน่ออ่อนนะคะ สามารถนำมาปรุงอาหาร เช่น แกงหวายหรือว่าแกงจืดแกงอ่อมนะคะ
มีทิชชู่ปะมึงเอาทิชชู่ออกมาดิ
ส่วน6 นะคะ รากใบแก่น เนื้อไม้และดอกผลนะคะนำมาใช้เป็นยาสมุนไพรนะคะ รักษาไข้ลดอาการเป็น พิษจากสัตว์ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย